สวัสดีทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายของกาชาตัวละครใหม่ใน patch สองจุดสาม นะครับ หลังจากใครที่ดูไลฟ์ของ patch สองจุดสาม ของ GenshinImpact ไปแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าตู้ตัวละครที่จะเข้าใน patch ต่อไปนั้นนะครับ เป็นตัวละคร rerun สองตัวเลย เป็นทั้งอัลเบโดแล้วก็ยูล่าด้วยครับ ซึ่งมันนับการันตียังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ โดยต้องบอกก่อนนะครับว่าตู้สองตู้เนี่ยครับจะแยกกันแต่ว่ามาในเวลาเดียวกันนะ ก็คือตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้อัลเบโด อีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้ยูล่าครับ โดยในรูปนะครับจะเป็นตู้กาชาอัลเบโดกับยูล่าใน patch เก่า จะไม่เกี่ยวกับ patch สองจุดสาม นะ ตัวละครสี่ดาวเนี่ยอาจจะต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวอะไรบ้าง โดยกาชาสองตู้นี้ครับจะเป็นการแชร์ rate ร่วมกันนะ ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟัง โดยการยกตัวอย่างนี่แหละ โดยการผมจะยกตัวอย่างว่าถ้าคุณสุ่มตู้อัลเบโดมา ห้าสิบ roll แล้วคุณไปสุ่มตู้ยูล่าอีก สี่สิบ roll นะครับ คุณก็จะได้ยูล่าออกมานะ ถ้าเกิดตรง rate หรือไม่หลุด rate แต่ถ้าคุณไปสุ่มตู้ยูล่า สี่สิบ roll แล้วกลับมาสุ่มตู้อัลเบโดอีก ห้าสิบ roll เนี่ย คุณจะได้เป็นอัลเบโดครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันหลุด rate ขึ้นมาเนี่ย จะยกกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือสมมติว่าคุณสุ่มตู้อัลเบโดมาอีก ห้าสิบ roll แล้วไปสุ่มตู้ยูล่าสี่สิบ roll แล้วมันออกมาเป็นเขอชิ่ง หรือตัวหลุด rate อื่นๆนะครับ แล้วคุณไปสุ่มใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตู้อัลเบโดหรือตู้ยูล่านะครับ roll ที่ออกสีทองเนี่ย ก็จะกลายเป็นตัวละครการันตีของตู้นั้นนะ ง่ายๆเลยครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากได้ตัวละครไหนนะ เลือกกันดีๆสำหรับผมเนี่ยผมว่าอัลเบโดก็เป็นตัว sup ที่โหดพอสมควรนะครับ ยูล่าก็เป็น ดี พี เอส กายภาพที่แข็งแกร่ง ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะสุ่มตัวไหนกัน ในส่วนของผมนะครับ ผมว่าจะสุ่มตัวอัลเบโดนั่นแหละ เพราะในบทละครนี้มันเท่เหลือเกิน ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย